ออกมา แล้วมันก็จะมี
ตัดปาล์มร่วงครับตัดปาล์มร่วงนะครับ ก็ดูดี เก็บเพลินไปเลยครับ ประมาณนี้แหละ นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย อากาศก็แรงกำลังดี ตัดปาล์มสักหน่อย ร่วงเยอะไปหน่อยครับ ดูทิวทัศน์สวยๆ หมดแหละ ภูเขาก็หัวโล้นหมดแล้ว หน้าไปทาง รู้จะทำลายกันไปนักหนา ที่เรียบที่เรียบที่เรียบ ครับเครื่องบินก็บินครับ ตรวจดูว่าป่าไม้ตรงไหนเหลืออยู่บ้าง ได้ทำมันเตียนๆเข้าไปอีก เอาแก้ไข ให้ดูแลรักษาไว้ นะครับ เสียงเครื่องบินครับเครื่องบิน ถ่ายภาพทางอากาศ นะวันนี้อากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใสครับท้องฟ้าแจ่มใส นะครับ ก็มีเครื่องบินบินอยู่ถ่ายภาพทางอากาศ คงไม่ได้มาถ่ายป่าโฉนดของผมหรอกครับ ก็คงจะถ่ายสวนป่าข้างหน้าริบๆนั่นแหละครับที่เห็นภูเขา ไม้เล็กๆนะครับไม้เล็กๆไม่มีไม้ใหญ่แล้ว นะครับเครื่องบินบินอยู่นู่นแหละครับ บนยอดยางมันนู่นแหละครับ ก็ไม่เห็นแล้ว นะครับ ก็ตัดปาล์มครับ ติดกับสวนยางครับ ยางก็ ตอนนี้มีแต่น้ำตาไม่มีน้ำยางแล้วครับ มีแต่น้ำตา ก็ยังดีที่มีนะครับ ปาล์มค่อนชั่วหน่อยแต่คอโกรนนะครับ เดี๋ยวก็ออกครับตอนนี้ช่วงนี้หมดอยู่ตามฤดูกาลเขาก็น่าจะไม่เกินอีกประมาณสัก 2-3 เดือนประมาณมกรากุมภามีนาก็ อย่างตอนนี้ไม่มีนาครับไม่มีนา อีกประมาณ 3-4-5 เดือนนะครับ คงจะไม่ลำบากกันเท่าไหร่ มกรากุมภา แล้วก็จะไม่ลำบากมีนาแล้ว สวัสดีครับ กวนวันละนิดจิตแจ่มใสเพื่อคลายเครียด ครับ ก็ตัดปาล์มตัดปาล์มจริงๆครับไม่ใช่ตัดเล่นๆ